สวัสดีครับผม asuradech นะครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับก็จะเป็นการอัปเดต Q Blog นะครับ ใน Q Blog รุ่นที่ 2 ของผมเองนะครับ ก็สำหรับในครั้งนี้นะครับงานที่ทำก็คือว่า เป็นการสร้าง Connection นั่นเองนะครับ ก็โดยที่ ไปเจอ Blog Blog หนึ่งนะครับ เป็น Blog ของรุ่นพี่คนหนึ่งนะครับ ที่ น่าจะมีสไตล์ที่เหมือนกับ Q Blog ของเราที่จะทำนั่นเองนะครับ ก็ไปเจอค้นหาข้อมูลไปเรื่อยๆนะครับ ก็ไปเจอ Blog นี้นะครับพงธนิต .com นะครับ ก็ เป็นชื่อน่าจะเป็นชื่อของเขานั่นเองนะครับ ก็สำหรับงานในวันนี้นะครับก็คือการที่ เราไม่ได้มองเขาเป็นคู่แข่งนะครับ เรามองเขาเป็น รุ่นพี่นะครับที่ทำ Blog สายเดียวกันนั่นเองนะครับ โดยที่เขาจั่วหัวข้อนะครับ ลองเอาเมาส์ชี้ที่ข้างบนสุดนะครับ ตรง head ตรง title นะครับ เขาจะเขียนว่า รวมทริปรีวิวนะครับ การท่องเที่ยวด้วยมอเตอร์ไซค์ ซึ่งก็ตรงจุดประสงค์ของ Q Blog ที่ผมจะทำนั่นเองนะครับ เราก็จะสังเกตได้ว่านะครับ ก็มีการท่องเที่ยวไปในที่ต่างๆนะครับ แล้วก็ จากเท่าที่ดู WordPress นะครับ ก็ ค่อนข้างที่จะใช้เป็นระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ ใช้ได้ดีระดับหนึ่งนะครับ ดูแล้วก็น่าจะทำมาหลายทริปแล้วนะครับ ท่องเที่ยวได้ ค่อนข้างที่จะสั่งสมประสบการณ์ค่อนข้างเยอะนะครับ วิธีการในครั้งนี้นะครับก็คือ การที่เข้าไปติดตามนะครับ Blog รุ่นพี่นะครับที่ทำมาก่อนเรานะครับ แล้วก็เริ่มมี connection ต่างๆ โดยการที่มีการสร้างกลุ่มนะครับ สร้างกลุ่มขึ้นมานะครับ แล้วก็มีการสร้างชุมชนต่างๆ เป็นของตัวเองนะครับ โดย รวมถึงการพัฒนาการต่างๆ เกี่ยวกับการท่องเที่ยวนะครับ ด้วยมอเตอร์ไซค์ ตั้งแต่ 125 ซีซีจนไปถึง 500 ซีซีนะครับ เท่าที่ศึกษาจากรุ่นพี่ท่านนี้ดูนะครับ วิธีการก็คือว่าให้เรา สร้าง connection โดยการติดต่อเขานั่นเองนะครับ โดยจะสังเกตได้ว่าใน Blog ของเขานะครับ ก็จะมี Facebook Twitter Google Plus YouTube นะครับ แล้วก็อีเมลนะครับ วันนี้ก็เลยได้ทำการไป add friend นะครับใน Facebook ก็ มีการทักทายกันนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ขอความอนุเคราะห์ของเขาว่าอาจจะขอข้อมูลหรือว่า แบ่งปันประสบการณ์ นะครับ ซึ่งเราเป็นรุ่นน้องเองเราก็ให้ความเคารพ กับรุ่นพี่ที่ทำมาก่อนเราพอสมควรนะครับ แล้วก็การไป Subscribe Twitter นะครับ Google Plus YouTube ต่างๆนะครับ เพื่อที่จะติดตามข่าวสารต่างๆ ได้นั่นเองนะครับ เราก็จะสังเกตได้ว่า Blog นี้นะครับ ถ้าเราลองมาดูที่ Archive นะครับ Blog นี้ถูกสร้างขึ้นตั้งแต่ปี 2009 นะครับ ถือว่าค่อนข้างนานมากเลยทีเดียวนะครับ 9 10 11 12 13 5 ปีแล้วด้วยกันนะครับ Blog นี้ แสดงว่า ด้วยการันตีว่า 5 ปีนะครับ Blog นี้ยังคงอยู่ นั่นหมายถึงว่า โอกาสที่เราจะอยู่นานนะครับ ถึง 5 ปีนะครับ กินระยะยาวๆเนี่ยเป็นไปได้แน่นอนนะครับ เพราะว่ามีคนทำ มาให้เราดูแล้วนะครับ เป็นตัวอย่างนะครับ ก็น่าสนใจทีเดียวนะครับ แล้วก็จะสังเกตเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือว่า รู้จักท่านนี้ผ่านพันทิป .com ด้วยนั่นเองนะครับ ซึ่งก็มี Account อยู่ที่พันทิปนะครับ ก็คอยแชร์เรื่องราวต่างๆ ในประสบการณ์ 5 ปีนะครับ ก็น่าจะ ทำให้ชาวพันทิป นะครับ หรือว่าเว็บบอร์ดท่องเที่ยวเนี่ย น่าจะรู้จักพี่ท่านนี้พอสมควรนะครับ แล้วก็เราก็ลองทำความรู้จัก โดยการที่ลองคลิกไปดู about me นะครับ เกี่ยวกับ ตัวของรุ่นพี่ของเราดูนะครับ เขาก็จะบอกว่าใช้ username นี้อยู่ที่ห้องรัชดาที่พันทิปนะครับ ก็มีเบอร์ติดต่อมีข้อมูลติดต่อต่างๆนะครับผม แล้วก็ลองศึกษาวิธีการว่าเขาทำยังไงนะครับ จุดประสงค์คือไปถามเขานั่นเองนะครับว่า ทำยังไง ถึงอยู่ได้ถึง 5 ปีนะครับ โดยที่ยังสนุกกับมันอยู่นะครับ อันนี้คือสไตล์ของ Q Blog โดยแท้ๆเลยนะครับ ซึ่งก็ถ้ามีโอกาสนะครับ ในภายภาคหน้านะครับ ก็อาจจะเป็นกรณีศึกษาของ Q Blog ในสายท่องเที่ยวต่อๆไปนะครับ อาจจะเป็นรุ่นที่ 3 ที่ 4 ก็แล้วแต่ หรือถ้าทำในรุ่นที่ 2 ทันก็ จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆฟังแน่นอนนะครับ ก็น่าศึกษาว่าหนึ่งคือ อยู่ได้มาถึง 5 ปีนะครับ แล้วก็ยัง enjoy อยู่ยังทำอยู่นะครับ ยังเที่ยวอยู่ นะครับ แต่สิ่งที่ยังไม่เห็นเลยก็คือว่าการสร้างรายได้นั่นเองนะครับ เราก็ต้องลองไปศึกษาดูว่า เขาใช้ชีวิตยังไงนั่นเองนะครับ อันนี้ก็ สำหรับวิดีโอนี้นะครับ ก็สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็คือการหา Blog รุ่นพี่นะครับ การสร้าง connection การทำ เชื่อมความสัมพันธ์ นะครับ ก็คือไปทำความรู้จักไปเรียนรู้จาก Blog รุ่นพี่โดยตรงเลยนะครับ จะทำให้เราไป ได้ไวมากที่สุดกว่าการที่เราจะค้นหาบน Google นะครับ การถามผู้รู้โดยตรงเนี่ย ในเรื่องของ Q Blog นั้นๆเนี่ย จะทำให้เราเนี่ยไปได้ไวยิ่งขึ้น จะเห็นภาพรวมยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ เป็นการให้กำลังใจเราด้วยว่า Blog รุ่นพี่เขาอยู่มาถึง 5 ปีนะครับ แน่นอนครับว่า เราจะทำเนี่ยรับรองว่าอยู่ ในสายนี้อยู่ได้ยาวแน่นอนนะครับ ก็เป็นการการันตีอีกอย่างหนึ่งนะครับว่า มันสามารถอยู่ได้ถึง 5 ปีนะครับ แสดงว่ามันไปได้อีกไกลแน่นอนนะครับ ก็สำหรับวิดีโอนี้ก็ คงฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนสำหรับวิดีโอนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อน สวัสดีครับ